โอเคครับ กลับมาอยู่ในเกม Battle Cat กับด่านที่มีชื่อว่า ผู้รับใช้แห่งความมืดนะ อ่า มันเป็นด่านของอากูแหละ โอเค มันมีทั้งหมดสี่ด่านครับ ผมเคลียร์ไปจนถึงด่านสุดท้ายแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเคลียร์มันครบแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ เพราะเคลียร์แต่ละด่านมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ โอเคครับ ถือว่ามาเอาสามสิบกระป๋องแมวแล้วกันนะ ถ้ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็นะ ไปครับมา ไปเลยละกัน โอเคครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นนะ เอามาใส่ชิวๆไปงั้นแหละ มาครับมา ทำไมพื้นหลังมันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็อากูเต็มเลย ไปครับหมอผีไป อ่า ยังลบไปครับ หมอผีไปครับ หมอผี หมอผีมารีช้าจังเลยอ่ะ งั้นนี่แล้วกันนะ ส่งของไป โอเค หมอผีไปต่อครับ แคนแคนไปครับ โอเคครับ ไปครับ ไปเจ้าส่งของไปครับ ไปจบบ้านมันเลยแล้วกันนะ ไม่น่าจะมีอะไรนะ มันเป็นด่านง่ายๆเป็นด่านชิวๆครับ โอเค เจ้า อ่า ชื่ออะไรผมลืมชื่อละ ซาโตรุ โอเคครับ ไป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  ไปครับเคลียร์ เจ้าหัวปกติเหรอ มันไม่ได้มีอะไรดีๆ ไปแครี่ครับ แล้วฐานเนี่ยแค่เลือดแค่สองแสนเอง อ่า มันน่าจะเป็นด่านต้นเกมป่ะ แต่ผมไม่ได้มาเคลียร์เองแหละ ไปครับ จบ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  อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น หรือแค่สิบเหลือแค่ หรือแค่สามสิบกระป๋องแมว <laughs> ลิ้นพัน มาเรียบร้อยครับ สามสิบกระป๋องแมว แล้วมันก็ไม่ได้มีบอกอะไรนะ เดี๋ยวลองดูกัน ก็ไม่มีบอกอะไรนี่นะ จบแล้วเหรอ แค่เนี้ย เอ๊ะ น้อยไป เฮ้ย ไม่ ไม่ได้น้อย มีอะไรเพิ่มอ่ะ อ่า รถถังชั่วร้าย รถถังชั่วร้าย มีทั้งหมดสองด่านด้วย เฮ้ เฮ้ มาครับ เดี๋ยวอยู่ก็เจอรถถังชั่วร้ายเฉยเลยนะ มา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  มีสองด่านครับ มา ขอลองหน่อยละกันนะ อุ้ย ด่านสวย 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 อยู่ในถ้ำเขียวๆ อ่ะ เหลืออีกแค่ สามจุดสอง นาทีเอง อ๋อ เจ้าตัวนี้เองเหรอ เจ้ารถถัง ไปครับ ไปไปไป แคนแคนไป ขอลองหน่อยซิว่าจะเก่งไหม นั่นแหละ ไปครับ เจ้าศัตรู ไปเจ้าหมอผี ไปครับ ช่วยหน่อย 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 โอ้โห ตีเซิร์กด้วย ตีเซิร์กด้วย บึ้ม โดน เออ ไปแคลรี่ไป โดน slow ไปละ หมอผีไปครับ อ่า โดนหยุดเวลาน้อง โดนหยุดเวลาไปน้อง อืม เผาไป ไปครับ ไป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  หมอผีเพิ่มครับ ไปช่วยหยุดเวลาหน่อยเร็วหมอผี จัดการมัน เออแครี่เผาเรียบร้อย แน่ใจนะว่าเป็นรถถังอ่ะมันบางจังเลยอ่ะนี่อยู่ในโหมด เจ้าแทงแทงพวกแทงจริงไหมเนี่ยทำไมมันบางบาง เป็นบอสที่บางมากเลย โอเคครับไปต่อด่านต่อไปครับด่านต่อไปคืออะไรอ่ะ กำแพงปีศาจ มา ไม่รู้ด้วยว่าจะได้อะไรหรือไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะมามามา มากำแพงปีศาจสินะ อ่า มันดู ง่ายๆยังไงก็ไม่รู้นะเลือดแค่สามแสนเองเหรอ ไปครับไปไปเจ้าหมอผีไป โอ้ยรอบนี้มีกอริลลาด้วยกอริลลานี่ตัวปัญหาเลยนะ ไอ้ผมจำเว้นนั้นได้เลยอะที่มันมีซอมบี้กับอากูมาแล้วกอริลลาบ้านี่แบบ เกรียนมากเลยตีติด อะไรอะแดงๆมันเรียกว่าอะไรปลาเถื่อนปะ โดนนี่นี่นี่ไอ้บ้าเนี่ย ตีติดทีก็แบบโอ้ไม่นะไปแคลรี่ไปครับ โอเคไปโจบ้านมันนึกว่าจะมาชิวๆเนาะ ดันมีด่านต่อเนื่องมาด้วยไปครับไปครับไปเคลียร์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  โอเคแต่มันค่อนข้างบางนะเนี่ย จะได้อะไรไหม อ่า ซาโตรุไปครับ ตอนนี้ลืมชื่ออีกแล้วไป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 เถอะไปเถอะไม่รู้อะไม่อยากกดอ่านด้วย ไปเคลียร์ครับไปเคลียร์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 รีบเคลียร์เลย มา เอ้ยรอบนี้ก็สมเป็นแท้งอยู่เริ่มถึกเหมือนกันนะเนี่ย อืมอืมเออลืมที่ผมพูดไปนะว่ามันถึกอะ จบบ้านครับจบบ้านจบบ้านจบบ้าน อ่ะจบบ้านเรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยสิดิกห้าพันอ่ะจบแล้วครับ ได้อะไรไหม ได้สามสิบกระป๋องแมวเนาะ มันมีตัวละครมาไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปดูกัน